ความเร็วจักรยานไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะ ลองเปิดเทสความเร็วดูให้ดูก่อนนะครับ เห็นป่ะนี่ ใกล้ๆนี่ นะความเร็วนี่ อันนี้เป็น เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง นะครับ ความเร็วก็จะได้ประมาณ17นะครับ แล้วถ้าเป็นเกียร์3ความเร็วก็มาสัก23 24นะครับ อีกทีนึง ประมาณ24นะครับ ตอนนี้เราลองมาปลดล็อกความเร็วนะครับ วิธีการนะครับก็คือกำเบรกด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เปิดกุญแจ นะครับ แล้วก็บิดตัวนี้3ทีคันเร่งนะครับ 1 2 3นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อย ปิดแล้วก็เปิดใหม่ มาลองดูครับ นี่โอ้ย แรงเลย นะครับนี่ไปถึง38เลย โอเคครับ ไปลองดูกันนะครับ